ใส่ถั่วเน่าวะเนี่ย
คนหยาบปะเอาไป
เนี่ยกำลังพูดอยู่เนี่ยกำลังละเว้นจากถั่วเน่าเลยอร่อยไหมฝีมือตัวเอง
อร่อยครับ
ที่ว่าเมียหลงก็เพราะนี่แหละนะทำอาหารให้เมียกิน
ใช่ ใช่
อย่ากอดเอวนะ
อย่า
อย่านะเอออย่าช้าว่ายกร้อยเดียวนะตอนนี้คือมันสูงมากครับหยิบไปเลยเร็วเร็วพวงหนึ่งเร็วเร็วเร็วเขาไม่เห็น
อย่า ไม่เอาไม่เอา
เปลี่ยนใจแล้วจะไปบ้านสะใภ้ยูนานเดี๋ยวเขาจะพาเราไปเก็บบัวหิมะแบบที่เราเห็นนะครับ สวัสดียามเช้าครับ อันนี้7 โมงนะพระอาทิตย์ขึ้นยังตอน6 โมงเช้า ก็คือหนาวมาก4 องศาบนดอยอ่างขาง แต่เมืองฝางเนี่ย8 องศา ลุงเนี่ยต้องใส่เสื้อ2 ตัว ทุกคนต้องใส่เสื้อ2 ตัว แล้วก็ตอนนี้ตื่นขึ้นมานะครับ ตื่นมาตอน7 โมงนะ ได้ยินเสียงเปิดเต็นท์ไหม พี่ฟิงเขา6 โมงตื่นไม่ไหวครับ มันหนาวเกิน นี่ดูบรรยากาศ รถแช่แข็ง พี่นุชก็ตื่นแล้ว อุ้ยดูเขาทำรีบทำสวย วิวตรงนี้ดีมากครับ ตรงฝั่งกันนู้นอะแถวๆหน้าห้องน้ำพี่น้องให้ไปจอดมันเห็นเมืองวางกว้างไกลเมื่อคืนเห็นทะเล ดาวเมืองฝาง โอ้ สวยงามมาก ไม่สูงค่ะพี่น้องไต้ไม่สูงไม่สูง วันนี้จะพาไปหา แฟนที่ดอยลางนะ แต่งตัวสวยๆเดี๋ยวให้นุชไปสู่ขอ ปรากฏว่าเขา ไปอยู่วัดแล้ว ยังไม่กลับมาเลย
เอาอีกแล้วเหรอ
ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย <laughs> เรื่องจริงเรื่องจริง ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยแล้ว แต่ว่าทางขวัญบอกไม่ไปแล้ว ให้นุชเป็นแม่สื่อทางขวัญเป็นพ่อสื่อครับพลาดแล้วอด <laughs> นะโอ้ดู โอ้ลุงขวัญเพิ่งตื่นดูโอ้ดูสวยมาก สวยมากสวยมากสวยมากดูทุกคนดู นี่ แสงสีส้มนี่โผล่พ้นจากขอบฟ้าเลยเห็นไหมแต่ว่าลงด้านล่างด้านบนนี่คือหมอกปกคลุมนะครับหนาวโพดหนาวแห้ง หนาวแท้หนาวว่ะนะ เดี๋ยวเช้านี้มีกับข้าวเยอะอยู่นะครับเพราะว่าหมูเนื้อที่ซื้อมาก็ยังมีเดี๋ยวจะทำกับข้าวกินกัน ไข่ผักสบงเสบียงครับอยู่กับขวัญไม่มีคำว่าอดครับขวัญจะทำทัวร์ครับ วันนี้ประเดิมด้วยการ ทัวร์ไปขอเมียเมื่อคืนก็ทำเซอร์ไพรส์ด้วย <laughs> วันเกิด แก้ผ้าท่ามกลางความหนาวครับวันเกิดใส่ชุดวันเกิด <laughs> อนุชชงกาแฟยัง ลองไหม
พี่กินเลยเหรอ
พี่เพิ่งจะต้มแล้วก็ใส่เนี่ยลองไหมลองเทไปได้ไหมยังไม่กินนะ ขี้ปากลุงก็จะหอมเลยนะ มีเกณฑ์แอลกอฮอล์กึ่มกำแบบกินแล้วฟื้นอ่ะไม่ก็สลบเลย <laughs> เดี๋ยวพี่ดิฟให้นะ นี่
ไหนดูสิ
โพย่า กาแฟ มอนผสมกะเหรี่ยงเมียนมา3ชาติพันธุ์ในนี่แหละถุงนี้แหละ ถ้าใหญ่ไม่เอาครับ <laughs> ถ้าอย่างต้องถั่วเน่าอย่างเดียวครับอันนี้ไม่เอา หอมไหม
หอมอยู่
หอมอยู่อ่ะ
หอมนะต้องคงก่อนอ่ะ
นี่ลองบอกให้ลองชิมสักนิดหนึ่งไม่ลองเนี่ยเพิ่งจะต้มเนี่ยเพิ่งจะเทเนี่ย เอาแก้วใหม่เดี๋ยวเอาแก้วใหม่เดี๋ยวเราทำให้นุชก่อนแต่นุชต้อง
ก็นี่ไงเราก็ต้มของนุชก็มีนะ
หรออ่ะ
ต้มมาเราไม่มี
ไม่อยากลองกินไม่อยากลองกินของพี่มั้งเหรอ
กินเนี่ยก็จะต้ม
อาจจะลืมแก่ <laughs> อาจจะลืมป้าก็ได้ <laughs> หยอกหยอก อ่ะเดี๋ยวเราไป ทำภารกิจตอนเช้าเข้าห้องน้ำเดี๋ยวจะทำกับข้าวกินกันแล้วก็เดี๋ยวจะไปหา สะใภ้นะ นุชเราไปหาสะใภ้ทางฝั่งรัชฉานนะ สะใภ้เมียนมาเอ้ยสะใภ้นะยูนนานใช่ไหม นัดกันเมื่อคืนครับบอก ลุงมาแวะบ้านน้องก่อนก็ได้เดี๋ยวน้องจะพาไปดูบัวหิมะเผื่อแบบ มีลงเรือให้ลุงได้ไปเก็บแต่ว่าลุงอาจจะไม่ได้กลับนะ
ไม่เล่น
<laughs> เพราะอยู่รัชฉาน
ไม่ไปนะน้องซีไปไหม
เออเฮ้ยยังไงก็ต้องไปขอเมียพี่แล้วไปเถอะ
ไม่ใช่ให้อยู่นี่ไม่ไป
เพราะสาวคนนั้น
น้าก็อยากไป
ไปอยู่รัชฉานแต่อยู่อีกที่หนึ่งแต่ว่าเราก็ลองไปอีกที่หนึ่ง
ไปไม่เล่าที่แบบ
พี่เป็นสายลับนะครับ รับลวงพรางครับ <laughs> รับแล้ว
เรา
<laughs> เขาเลยไม่เอาลุง <laughs> มาเดี๋ยวกินกาแฟก่อนครับเช้านะบรรยากาศหนาวโคตรหนาวแฮงเลย
เราก็รอตาย
นี่ครับมาดูเจนุชครับทำอาหารเพื่อสุขภาพบำรุง ร่างกายผิวพรรณให้อยู่เต่งตึงดึงดัง หนุ่มๆคนไหนที่อยากได้สาวแก่ดึงดังเต่งตึงก็บ้านพอรักมีอยู่ไปเตาะได้ครับ
ไม่ต้องแก่ก็
แต่ระวังโดนทีมนะ <laughs> ถ้าไปวุ่นวายเขามากเขาอินดี้มาก ผมอยู่กับเขาผมรู้อยู่ผมแอบอยู่ในห้องอ่ะ <laughs> นั่นดู อะไรเนี่ยอะไร
อะโวคาโด
อะโวคาโดอันนี้คือมันเป็นอะโวคาโดจริงนุชทากับขนมปังใช่ไหม
ใช่เป็นขนมปัง
ทำให้พี่สักแผ่นได้ไหมพี่อยากลองกินอาหารเพื่อสุขภาพ
อร่อยนะ
ทุกวันนี้เลิกกินเหล้าแล้ว
แต่เมื่อคืนยังกินอยู่เลย
กินเพื่อเป็นกระใสกินแก้หนาวโอ้โหสามแก้วมันจะมันรู้สึกอะไรเหมือนกินน้ำเปล่า
อือหือ
ได้กินเป็นขวดอ่ะ
เราต้องลองนะ
อันนู้นลองก่อน อันนี้กินงี้จริงๆเหรอ
ไม่เคยเหรอ
ครั้งแรก
ก็อยู่บ้านก็กินแต่ลำพังปิ้งอร่อย
ปกติกินกับขนมปังทาโทเน่าอยู่ <laughs> อยากกินแบบของนอกบ้างแหละ
คล้ายอยู่นะคล้ายกับนอกเหรอ นอก
<laughs> นอกของฝั่งอื่นนะไม่ใช่เอาฝั่งบ้านเรานะ
นอกไหน
<laughs> นอกมาแหละ
อืม
เดี๋ยวพี่เล่าประวัติให้ฟัง
อืม
ไม่วันนั้นเขาไม่ใช่เขาไม่ใช่
ไม่พอ
<laughs> เดี๋ยวเล่าให้ฟังนี่มีแฟนที่ไม่เคย พี่เป็นแฟนชาวต่างชาติเยอะนะ
อ๋อ
เออ
ชาติไหน
ทุกชาติแหละ
เอาเล่ามาสิชาติไหน
สังเกตอ่ะพี่พูดภาษาได้นี่นั่นพี่มันต้องมี story ไงเดี๋ยววันไหน ว่างๆพี่จะเล่า story ให้ฟัง
อันไหนเด็ดสุดบอก
ฮะ
อันไหนเด็ดสุดชาติไหนเด็ดสุด
โดยพูดไม่ได้เรื่องนี้เป็นเรื่องความลับเสียหายเดี๋ยว เขามาปรากฏตัวในคอมเมนต์พี่เอา <laughs> อาจจะแอบส่องคอมเมนต์พี่อยู่แต่ละคน
อืม
อีลุงนี่นี่แหละ
รอนะ
เขาแช่งพี่ไว้ไงขอให้มึงเป็นอย่างนี้ตลอดไป
ทำก็ไว้ก่อนนะ
<laughs> ไม่ก็ทำพี่แหละแต่พี่ก็นี่แหละยอมไงเหมือนจะเป็นคนดีอ่ะ
ไม่ใช่พี่เน่บอกว่าเขาทำพี่ ไม่เชื่ออยู่
เขา ทำให้รักแล้วเขาก็จากไปคล้ายๆกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์
เราโง่เอง
<laughs> อาจจะประมาณนั้นแหละ เริ่มแก่ก็เริ่มโง่ครับอันนี้มันเป็นสัจธรรมนะ
ลองแล้วพี่เน่แล้วพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง
เออเคย
ใครอยากมา ใครอยากมาเลี้ยงดูคนแก่ก็เชิญ
อืม เออนั่นแหละจะมาหลอกปอกลอกนะไม่มีแล้วนะ <laughs> เขาหมดไปแล้ว
ไม่มีแต่เรื่องปอกลอกแล้วไม่มีแล้ว ไม่มีให้ปอกลอกแล้ว
เออเอา ว่ากันไป จะพาไปเที่ยวชมหาดสะพายยูนานนะ ไปกินอะไรอร่อยๆแบบบนดอยนะโอ้ดูหมอกลอยสวยมะ ตอนนี้คือพี่ฟิงเริ่มล้างหน้านะครับเมื่อกี้บ่นอยู่ครับว่าโอ้ยจะล้างหน้าได้เปล่า <laughs> เห็นแดดแล้วรู้สึกดีมากนะ อันนี้คือโอ้ย8 โมงแล้ววะ เพิ่งจะดูเหมือน7 โมง6 7 โมงนะเนี่ย พญาเสือโคร่ง คนดังอยู่ครับเมื่อกี้นี้ไม่รู้ตื่นหรือยัง <laughs> กลับไปนอนอีกรอบแล้วพญาเสือโคร่ง
เห็นพูดอยู่แมปแมปแมป
ตื่นขึ้นมาเยี่ยว
กรูกรูกรู
ตื่นขึ้นมาเยี่ยวโอ้ยนานตื่นแล้ว
คำรามแล้วมัน
คำรามแล้ว กำลังถ่ายคลิป OnlyFans อยู่บนเต็นท์อยู่เลย <laughs> พอบอกช่องไม่ดังได้ถ่ายคลิป OnlyFans บนเต็นท์ครับ <laughs> เออ
ใครสนใจเต้นที่บอกนะ อันนี้มี story มีห้อง
เออมี story นะ
แฟนเลยนะ
เออเนี่ยห้องเชือดเขานะระวังให้ดีนะใครจะขึ้นมาสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะเนี่ย <laughs> หยอกกันหยอกกัน <laughs> คุยเรื่องไร้สาระให้ทุกคนฟังเนอะบางทีคนดูเขาก็เอออาจจะฟังข่าวสารข่าวบ้านการเมืองเลือกตรงเลือกตั้งนู่นนี่นั่น ชายแดนกัมพูชาอะไรเงี้ยเออ
เรามีไหม
ฮะ
เรามีไหม ไม่มีเลย
ไม่มีผมมีแต่ชายแดนรัฐฉานอย่างเดียวอะ ตอนนี้ทุกวันนี้เป็นล้าวฉานครับก็คือสัมพันธ์นี่ไม่ลงตัวแล้ว
จะไปอยู่นั่นแหละ
เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาจะอะไรนะมันจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
รักษาเหรอ
ไม่ใช่ดิตอนนี้เขากำลังเจรจาอยู่ใช่ไหม ให้สันติภาพใช่ไหม เราก็จะทำให้สันติภาพอยู่ก็เลยจะพานุชไปขอ
สาว
<laughs> ขอสาวไทยใหญ่ อีกแล้ว
แน่ใจนะไม่โดนลูกปืนอ่ะ
แต่แต่ ฮะ
แน่ใจนะไม่โดนลูกปืน
ไม่โดนหรอกตอนนี้เขาหนีไปเนี่ยแหละก็บอกแล้วเขาหนีไปอยู่ที่วัดฝั่งรัชฉานแล้ว <laughs> เออก็ไปทำบุญไปทำบุญพี่ฟิงร้องฮือเลย
เข้าวัดอีกแล้ว <laughs> ไม่ ลายๆนะ
ไปทำบุญจริงๆที่เรารู้แต่ที่เราไม่รู้ไม่รู้เราก็เข้าไปทำอะไร
ทำบุญอีกแล้ว จะทำบุญยังไง
<laughs> พี่ฟิงไปแล้วพี่ฟิงหนาวดูอุ้ยดูดูดูอุ้ยลุงหนาวไหมสวัสดีครับสวัสดีครับ นอนกี่โมงนอนกี่โมงสัมภาษณ์หน่อย
ยังไม่ได้นอนเลย
<laughs> ทำไมอ่ะ
คนมัน
แล้วอากี้แล้วแมวที่ไหนมันกลคอ
เมื่อคืนตื่น
เอ้า
ฉี่สี่สามครั้ง
เยี่ยว
เยี่ยว
เออ
แล้วดูแมนยูตี 3กว่า
แพ้
เกือบแพ้เสมอ
เก โอ้อ่อนว่ะอะไรก็เสมอไม่เสมอก็แพ้ เปลี่ยนโค้ชใหม่ก็เปลี่ยนแล้วนะอ่ะอันนี้นี่นี่ก็ทำให้กินนี่อันนี้ทำให้พี่กินแล้วทำกินเองครับ
ก็นี่ไงก็พี่จะกิน
อ่า
อะไรนะสังขยาเลย
มันขยับ
สักขยาหน้าไออะไรเนี่ย
น่ารัก
น่ารัก
น่ารักให้ฉันนะ
หน้าป้า
มีดอยู่ใกล้ๆนะอย่าพูดไปเรื่อยนะ
เขามีมีดส่วนตัวแล้วมีอยู่ใกล้ๆเขาแล้วไอ้ลุงคนไหนชอบไปเตาะเขามีดเขามันโคตรยาวเลย
ใช่คมด้วยนะจุบ
นี่หัวเราะนี่เจ้าของหัวเราะก็ฟังเราคุยกัน
ถึงว่าสิคุณอยู่คงกระพันมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
พี่อะแทงพี่ไม่เข้าหรอกมันอย่างเงี้ยมันต้องลงอาคม ใช่พี่มีของอยู่ไม่ใช่เหรอสักยันต์เต็มตัว
โอ้โหเราก็ชอบขึ้นเว็บใจ
แต่เสื่อมเลยนะใครจะมาขึ้นพี่พี่ไม่ยอมหรอกพี่ไม่ยอมของพี่เสื่อมหรอก ทะลึ่งไงทะลึ่งแล้วโอ้กินไอ้นี่ดีกว่ากำลังกินกาแฟ
เขาบอกว่าทำไมเป็นเพื่อนกันอ๋อสินเสมอ
นี่แหละ เสมอกัน
เออสินเสมออยู่ได้ยาว
วัดก็เข้าเหล้าก็กินนั่น ขอบคุณนะป้า
เรียกฉันป้าฉันฟ้า
สมาคมหนังเหนียวจงเจริญครับ แกหนังเหนียวครับ
ฮาเลลูยา
เคี้ยวอมตะนี่น้องบอกเคี้ยว
นี่เขารู้ เขารู้จริง
อมตะ
มันนะแล้วมันก็แบบเคี้ยวได้ยาว
อันแหละ
เคี้ยวแบบหมากฝรั่งครับกลืนก็กลืนไม่ได้
เออ กลืนไม่ได้คายไม่ได้
เสือร้องไห้เหมือนเสือร้องไห้
เฮ้ยเสริมแล้วครับมันยังพอได้นะ
เอ้ยยิ่งกว่าเสียร้องไห้อีก
ไอ้นี่มันแบบ กินไปก็ไม่มีประโยชน์นะ
เดี๋ยวต้องดูใกล้ๆ
นี่เอ้าตกลงอันนี้ทำกินเองอันนี้ให้พี่ไหม
เฮ้ยยิ้มสวยว่ะ
นี่ไง
เอาพอละอย่าทำเยอะ พี่ไม่ชอบอะไรแบบละเอียดเดี๋ยวดูแบบ
ใส่ถั่วเน่าวะเนี่ย
คนหยาบปะเอาไป
เนี่ยกำลังพูดอยู่เนี่ยกำลังละเว้นจากถั่วเน่าเนี่ยถ้าเกิดถั่วเน่าอะไรเนี่ย
เมื่อกี้เห็นได้ยินว่าชอบกินถั่วเน่ากับขนมปัง
เมื่อก่อนเขาป้ากินกระถั่วเน่าตอนนี้เขาไม่กินแล้ว
อือฮึ
อันนี้ใส่น้ำผึ้งยัง ไม่หวานหน่อยๆกำลังดีอ่ะ
อือฮึ
มันกินอะโวคาโดปั่นเลยอ่ะเละๆดีโอ้ป้าเขามีทีเด็ดนี่เอง
อืม อืม
สูตรนี้ทำให้แก่แล้วไม่เหี่ยวครับยังเต่งตึงดึงดังได้ครับ บอกแล้วใครมาต่อได้บ้านพอละครับ
นี่นะ
พกมีดไว้ติดตัวได้รอแล้ว
ต่อได้นะ
ก็ได้แต่จะได้หรือเปล่าไม่รู้
ต่อได้
ถ้าไม่เด็ก
ได้ลูกกุย
ต่อได้ถ้าไม่โดนเตะนะ
ได้ลูกกุย
ถ้าไม่เด็กพอนี่ไม่ได้หรอกนะเขาชอบเด็กๆไง
ระหว่างเตาะกับเตะเนี่ยอันไหน
โอ้ยถนัดเตะมากกว่า
นะคะ
<laughs>
ต้องไหมค่ะเดี๋ยวเตะให้
นะ
อร่อยอร่อยสูตรนี้ใช้ได้ครับอะโวคาโดใส่น้ำผึ้งแล้วก็กินขนมปัง
อร่อยนะ
ขนมปังปิ้งเดี๋ยวเรา
เอา
เพราะนี่สดๆเนาะอะโวคาโดสดๆอ๋อฮะ
เดี๋ยวรอลุงขวัญทำกับข้าวนะครับ ขวัญพาทัวร์จะโปรโมททัวร์ช่างขวัญ
อันนี้พันอะไรไม่รู้นะ
ไหน
เนี่ยพันอะไรไม่รู้
พันแฮกอันนั้นก็
แฮกเหรอ แต่รู้ไหมว่าเราไปซื้อได้กี่บาทเนี่ยกินไปแล้วนะ3 ลูก10 บาท
10 บาทคุ้ม
ฮะ
<laughs> คนสวย
มาก
ทั้งหมดเลยนะ
10 บาท
จริง 10 บาท
จริง
น้องพิงยังตกใจ
ไม่ถ้าซื้อตอนเช้าจะแพงก่อนเนี่ย
เพราะร้านจะปิดแล้วไง
เมื่อวานร้านจะปิดแล้วเนาะ
10 บาทป้าบอก10 บาท
เดี๋ยวจะซื้อให้แฟนสักหน่อย
อุ้ย เป็นคนดีเมื่อคืนยังคุยเรื่องไอ้นั่นอยู่เลยอ่ะ
ไม่เห็นมันถูก
ไม่ใช่เขาอยากให้แฟน
เห็นมันถูก
ไม่ใช่เขาอยากให้แฟนเขาสวยเหมือนกัน
อืมอันเนี้ยอันนี้พี่เขาก็มีขาย
ซื้อ
ช่วงนี้แฟนเริ่มเหี่ยวดิพูดเงี้ยไม่ยอมกินเพื่อแต่งตึงอ่ะ
พี่เขามีขาย10 บาทป่ะเนี่ย
แฟนแฟนก็เริ่มเหี่ยว ให้สุก
ขอดูช่างขวัญเตาะไข่หน่อย ปกติดูเตาะเด็ก
เนี่ย
อย่าเดี๋ยวเมียไม่ให้ออกมาอีกนะ
เตาะ
แต่ก็อยากจะบอกเมียพี่ขวัญ
เอาเปลือกไหมชอบเปลือกไหมเปลือกไข่อะ
ไม่เอาไม่เอา
เอาให้นุชไว้อมเล่นตอนก่อนกินครับ
กรอบไปกรอบไป ไม่กรอบ
<laughs> นี่ก็ชอบอม
ไม่รู้ได้ไงนะ
อมดูดอมดูด
รู้ได้ไง
รู้สิ ฟันไม่มีอ่ะเคี้ยวไม่ได้หรอก
ใช้เหงือกเหรอ
<laughs>
นี่ต้องถามพี่ขวัญ <laughs>
เออ
ขวัญใส่เลยนะ
อยากเห็นต้นหอม
ขวัญอะไรนะ
ขวัญใส่หืน
ลอยฟ้าไหม อยากเห็นผัดต้นหอมลอยฟ้าไหม
ไม่เอาไม่เอารอไปทำให้นี่นะ <laughs> เล็งหน้ามันด้วย
เดี๋ยวไม่ได้กินเลย
เออ
<laughs> ไม่ต้องใส่จานแล้ว
นี่ทำเมนูอะไรเนี่ย
ต้นหอมลอยฟ้า
อ๋อต้นหอมลอยฟ้านะ
พี่ไปอยู่เลยพี่ไปอยู่ตรงโน้นโลเดี๋ยวพี่
จะไปรอที่ฝากนะ โยนไม่ถึงนะ
ไปถือถาดรอสิ
เดี๋ยวดูหมาก่อนแถวนี้ไหม
รอกินข้าวแล้วทุกเต็นท์เขาทำอาหารกินกันแล้วเดี๋ยวผมรอกินแล้วทั้งวันนะ
พี่บอกว่า พี่ก็มีขาย
<laughs> เขาวหลังไม่ต้องมานะพวกมึงอ่ะ <laughs> ขายของไม่ได้เลยน้องเขาบอก <laughs> แล้วยิ่งพกกับข้าวมาจะไปขายตันหน้าอีกตีราคาแบบถูกอยู่
ยิ่งพี่ขวัญเนาะไม่ต้องพูดถึง
เมื่อคืนก็คุยกับน้องดึกอยู่เมื่อคืนอ่ะคุยธุรกิจรู้ป่ะคุยเรื่องอะไร
ธุรกิจมืด
บาร์โฮส
ธุรกิจมืด
<laughs> ผมนั่งฟังบาร์โฮสคุยไปคุยมา
เขาเป็นเจ้าของบาร์โฮส
อ้าวดันพูดเดินเนี่ยเสียหายเนี่ยปิดก่อนผมปิดก่อนผมปิด
จริง
ของ member หน่อยสิของ
คลิปก่อน
member
ไม่ตอนนี้
จะไปพูดเจนุชเขาฟังนี่เจนุชเขารออยู่หูพึ่งเลยเมื่อกี้หูกระดิกดิกดิกเลยเดี๋ยวดูดิ
อะไรนะ
หูกระดิกดิกดิกเลยอ่ะ
โฮโฮโฮ
ไก่ลงทุนสักประมาณ 10% 20% จริง
เดี๋ยวผม ไป คิดว่าผ่าตัดใบหน้าแล้วไปทำไปหลอกผู้เฒ่าก่อนผู้เฒ่าเยอะทุกวันนี้ต้องจะต่อ น้องเขาได้ยินอยู่นะเนี่ยเสียชื่อวันเนี่ยน้องเขามึงขับกันไปเลย นี่ฟิง ช่างขวัญบอกไปทำธุรกิจบาร์โค้ดกันไป
แล้วใครจะไปเป็น host อ่ะ
ลุงนี่ไงลุงจะไป ทำหน้าใหม่ไง
แล้ว target คนที่มานี่อายุเท่าไหร่
โอ้ย60บวกวัยเกษียณพร้อมที่จะแบบ
เออมีตังค์นะ
พร้อมที่จะไม่อยู่บนโลกแล้ว
มาทำไม่ได้หรอก
ไม่ได้หรอกพี่นาต้าเป็นคนดีจิตใจเมตตากลัวจะหมดตัวเหมือนก่อน อย่ามายุ่งค่ะพูดเล่นนะครับเมื่อกี้ทั้งขวัญพูดเล่นนะ <laughs> ธุรกิจมืดธุรกิจมืดอะไรเดี๋ยวไม่ได้อยู่ดีอ่ะ
เออ
เดี๋ยวงวดหน้าเขาไม่ต้อนรับ
ทำได้
ฮะ
ทำได้
ทำได้นะ อย่านะใครจะมานัดลุงนัดลุงนะลุงไม่ชอบนัดนะ
นัดอะไร
<laughs> นัดไปกินข้าวอ่ะลุงชอบกินหมากครับ
นัดกินข้าวก็ได้อยู่อยากกินข้าวฟรี
<laughs> เออเอาลองดูลองดู พี่ฟิงชี้ทางรอดแล้วแหละ
หมดตัวแล้วตอนนี้
<laughs>
จะทำอะไรกินละ
เออ เลี้ยงผมเลี้ยงหลานผมด้วยนะหลานผมก็จะตกงานแล้วเนี่ย
หาคนอุปถัมภ์
เออเอ้าฉันก็รอเธอเนี่ย มีคนอุปถัมภ์เธอฉันจะได้รอดบ้างเนี่ยเออเอ้า
เขาก็จะเลี้ยงน้าเหรอ
ไม่เลี้ยงหรอกเขามันไส้ขี้หน้านะอยู่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรากินข้าวลุงขวัญดีกว่า
ไม่วัยเนี้ยน้าต้องไปเลี้ยงเขาเขาไม่ไปเลี้ยงน้าแล้ว
เออ ไม่มีแล้วสมัยนี้ อันนี้คือกับข้าวที่ลุงขวัญทำไว้นะกินกันหมดแล้วแสดงว่าอร่อยจริง
ดีนะที่มากับลุงขวัญ
ถ้ามากับลุงแน่นะ
เล่นแหละ
ไม่ได้เด็กหรอก ให้ซื้อกับข้าวเตรียมไว้ก่อนเลย อร่อยไหมพี่ฟิงโอ้ดูซูดปาก อากี้เขาโมโหผมมากเลยผมไปคุยเรื่อง คนมาตามจีบเขาไม่คุยแหละหลานด่าโชว์คนอายเขา
น้าชอบพูดเวอร์อะ
เดี๋ยวรู้ว่าน้านี่ใส่ไม่ดีว่าตรงไหนฉันพูดไปฉันไม่ทันพูดอ้าปากเลยเธอก็เฮ้ยพี่นาต้าพูดเลยต้องคูณ10 คูณ10
ก็จริง อาถามลุงขวัญเวลาน้าพูดอะไรเนี่ย
อ่า
ลุงขวัญจะเชื่อเลยไหม
อ่า เชื่อก่อน แล้วก็พิจารณาทีหลัง
เป็นไง
เขาต้องฟังก่อนแล้วก็มีหลักฐานพยานมายืนยันนาต้าโดน
อืม
หนูนี่
เมาส์มอยมาเยอะพอนาต้าเอาหลักฐานมายืนยันปั๊บ
หนูเนี่ยคูณ10 ไปก่อน
เขาก็เชื่อลุงไง
พิจารณา
ลุงว่ามีพยาน
ก็หนูเป็นหลานไง หนูรู้
หนูรู้ไง
พี่เข้าข้างน้องฟิงถูกต้องแล้วดักไว้ก่อนไม่ต้องให้พูดดักไว้แบบ
อืม
อืมเวลาพูดอะไรเนี่ย
อย่า
อย่าให้ออกมา
บอกอุ้ยเนี่ยฟิงนะหมูมันอย่างงูมันอย่างงี้หนูก็จะอ๋ออ๋ออ๋อเดี๋ยวไปถึงค่อยว่ากัน
พูดเรื่องจริงที่ก็ไม่เชื่อ อุ้ยลุงขวัญเอ้า อร่อยไหมฝีมือตัวเอง
เหรอครับ
ที่ว่าเมียหลงก็เพราะนี่แหละนะทำอาหารให้เมียกิน
ใช่ ใช่
ใช่แม่ตามหาอยู่กินข้าวเช้า
แล้วทุกวันนี้ถ้าเกิดเมียไม่อยู่อ่ะเอ้ยผัวไม่อยู่ใครทำให้กิน
เออว่ะ วันนี้ผมก็ไม่อยู่แล้วใครทำให้แกกินอ่ะ
มันต้องมีบ้างแหละตอนลุงขวัญไม่อยู่มันต้องมีคนทำให้บ้างแหละ
โอ้ ไม่ใครแอบทำให้กินเหรอ กินข้าวเดี๋ยวโทรถามเมียกันเมียกินข้าวยังกินแล้ว
ยังไม่ได้กินเลยรออ้ายมาทำให้อยู่
พอดีลุงข้างบ้านเปิดย่างให้กิน
มันต้องปิกมาแล้วเนอะ
ใครก็ทำว่าแซ่บเท่าอ้ายเด้ออะไรเงี้ย
อืม มีคนทำแทนนะทั้งกลางวันกลางคืน
กับข้าวมันจะทำอย่างอื่น
กับข้าวกับข้าว
ไอ้ขวัญมันต้องปิกมาแล้วเนอะ
อืม
มีคนทำซะไม่ต้องมาเด้ออย่างงั้นแสดงก็รู้แหละ
อยู่นั่นแหละ
กินข้าวก่อนนะ เดี๋ยวจะไปหาสะใภ้อยู่นาน
อืม
นะ จังก่อนบอกจะไปกินข้าวฟรี <laughs> ทั้งวันนี้เขาชอบของฟรีนะ
อืม อืม อาศัยอ่ะ อาศัยบารมีแน่
โอ้ยไม่เกี่ยวผมไม่ใส่ของฟรีถ้าผมมาใส่ของฟรีผมไม่หมดตัวหรอก
อืม
ขนาดไปนอนบ้านพระยังต้องจ่ายตังค์เขาเลย
เนี่ย
แต่ตอนนี้ขออภิสิทธิ์เชื่อก่อนเขาจ่ายทีหลัง
เชื่อไปก่อน เงินเข้าก่อนเข้าใจนะ
นั่นแหละ คุยกันได้พี่น้องกันไม่เป็นไรเดี๋ยวหาเด็กมาให้ต้อสักคนสองคนก็นะ
อืม
ก็สบายใจแล้ว
เดี๋ยวก็ฟรีแล้ว <laughs> ถ้าเชื่อไปก่อน
เอออเล็กไหนละ
เนี่ยสมควรโดนด่าเห็นไหม
อืม
สมควรสมควร
ฮะ อเล็กไหนละ
พูดกันจริง
น่ะ อันนี้9 โมงกว่ายังหนาวนะครับอันนี้คือถ้าไม่ได้กองไฟกองเนี่ยคืออยู่ไม่ได้ อันนี้เดี๋ยวเราจะเก็บข้าวของแล้วก็เดี๋ยวจะแยกย้ายกับช่างขวัญนะครับผมมีแผนที่จะเดินทางไป เก็บบัวหิมะครับเดี๋ยวยืมมอเตอร์ไซค์เจ้าของ ที่เรามาพักนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปกับคนในท้องถิ่นนะครับ ไปเก็บบัวหิมะแล้วก็ไปเที่ยวสวนเขาแล้วก็ไปทำอาหารกินกัน แต่ว่าเดี๋ยวเราจะอาสากันไปนะครับ พี่ฟิงก็ ลุกแล้วนะ นี่ไงเจนุชต้มกาแฟนะ โอ้ด่าใครเธอได้ยินนะ เขานั่งดูอยู่ มันแถวว่าเธอพูดอะไรคำอุทานอะไร
อุทานใครอยากรับก็รับ
ลุงขวัญรับอยู่ลุงขวัญรับหมด
อุทานอีกครั้ง
อีกทีดิ
สองคนนะฟิง เอาให้มันเข้ามันครบ
<laughs> เอา เดี๋ยวเธอก่อนจะเจอกันนะแยกย้ายแยกย้าย
สวัสดีครับเจอกันใหม่
เจอกันด้านล่างครับ ไปหาเมียที่ไหนนะ
ฮะ
ที่เต้นจะคือที่ไหนนะ
น่าจะแถวไม่ระวังเดี๋ยวดูก่อน
คนชนเผ่าอะไร
ลาหูครับ
ไปเจอที่นั่นนะ
อีกคือจะคือ
ใจ ลุงขวัญนี่ไม่ธรรมดานะไอ้เรื่องนี้เขาชอบอยู่เขาวนเวียนอยู่ตามดอยก็เพราะนี่แหละ
ติดจากเสือเอกมา ไปหุบเสือเอกแป๊บเดียวอ่ะติดจากเอกมาเลย
<laughs>
ฮะ
อ่ะหยอกๆกันไป เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราจะไปลุยทางฝั่ง ไหนดี
รัชฉาน
รัชฉานนะครับ อันนี้พร้อมแล้ว เราพร้อมประจันบานครับ พร้อมมาทะครับ เดี๋ยวยืมรถของพี่เขาก่อน
พูดไม่เพราะเลยนะคะ
อ้าวลุงอยู่บนนี้
ทำไมคุณเป็นคน ทำไมคุณเป็นคน
เดี๋ยวหาสก้อยซ้อนท้ายก่อน บนดอยมีสก้อยไหมครับ
มีแต่สกอตไบรท์
อ้าวสกอตไบค์ขึ้นมาอันนี้สกอตไบค์ อย่ากอดเอวนะ
อย่า
อย่านะอย่าช้าอย่าจับดีๆเดี๋ยวลุงจะยกล้อ ยอม จะมาอ้าวโปรโมทหน่อยโปรโมทที่พักหน่อยรถยืมได้นะครับ
เฮ้ยอย่าไปพูดอย่างนั้น
เลยอย่าไปพูดอย่างนั้น อย่าไปพูดอย่างนั้น
รถยืมได้ครับเช่าเอา ยืมอันนี้คือขอกรณีพิเศษไงว่าเติมน้ำมันบางทีจะไปเที่ยวแถวหมู่บ้านไงแล้วก็รู้จักกันนะครับ แต่ว่าสมมติใครจะมาเที่ยวที่นี่ติดต่อไงครับเนี่ยมีเบอร์โทรไหม
มีครับผม
บอกได้เลยครับ
0898213149 ครับ
ครับ นะมีเด็กเอ็นไหมครับ
มีครับ
มีด้วยนะ
มีเด็กเอ็นต้องสั่ง
ช้างควายมีเด็กเอ็นนะ
มาโฮสด้วย
มีเผาด้วยพูดเล่นครับ
ถ้าหนาวก็สั่งได้นะ
อย่าโทร แก้หนาวด้วยครับ
ได้แก้หนาวได้ป้าลองแล้วโอ้ยไม่ใช่
โอ้ยบ้าเราก็คืนแล้ว รอช้างก่อนเดี๋ยวเจอกันนะ
ครับผม
เดี๋ยวไปฝั่งรัชชานก่อน
ครับ
ไปตามหารักแท้ เอาไป
ไปแล้วกลับมาด้วยนะ
ไม่เข็ดไม่หลาบ
ไปอาสาพี่พิงไปด้วยครับ อุ้ย
สตาร์ทไม่ติด
สติไม่ติดแล้ว
ไปยังไงต่อ
นี่ไงไปเลยไปเลยเด้อ100 โล100 โลมาทุก100 โล กว่ายกร้อยเดียวแล้วตอนนี้คือมันสูงมากครับ เดี๋ยวไปเจอ น้องที่จะพาเราไปเที่ยวนะครับไปเก็บบัวหิมะที่ตรงไอหมู่บ้านนะครับตรงอ่างขางนะครับ
ต้องลงไปช่วยดันไหมเนี่ย
เกียร์อะไรคะพี่
เกียร์หนึ่ง เกียร์สองเดี๋ยวเครื่องมาร้อน
นี่ สองคนยังไม่ถึง100 โลเลยนะ
<laughs> เดี๋ยวทางวิบากวันนี้ครับเดี๋ยวรอรับชมนี่เอาไปกันครับ โอเค
โอ้ยหนูก็หนีบแล้วตาย
พักก่อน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 
ปวดขาเลย
<laughs> มีชีวิตรอดกลับมา ลงข่าวให้คุณอย่างคนดูเจนุสดูคนแก่ดูเข่าเสีย
ไม่ได้เก่งจนแบบเสียวมาก
เยี่ยวขี้ หมวกพี่พิงก็ลอยหมวกผมก็ลอยกระโดด
เออ อุ้ยอ่ะ ขอโทษค่ะ
เขามองกันใหญ่เลยมาได้ยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวโทรศัพท์ก่อน ตามหาสะใภ้ยูนนานก่อน
เขาให้มารอนี่เหรอ
ไม่เขาเดี๋ยวจะมารับเรา สรุปคือหลงทางครับน้องบอกไปบ้านหลวงไอ้ที่ใกล้ๆกับมันที่เรานอนอ่ะมันซากุระเรากดมานี่ไงแล้วทางก็ชันมากเบรกโหทิ่มหัวตำแบบ ตะคริวแดกฟรี
เออ
กลับทางเดิมด้วยแล้วก็ทางชันด้วยอาสามด้วยลงยังว่ายากขึ้นนี่เหนื่อยนะ ไปเจนุช ปวดขาต่อไปคนเท่าไป ไปถ่ายซากุระตัวนี้ก่อนไหมแล้วค่อยไปเนี่ย
ก็รออยู่ป่ะ
ไปเขารออยู่เขาบอกลุงไปทำอะไรกันที่นั่นน่ะ ไปขึ้น เกียร์หนึ่งยืนพื้นเลย
เราติดนะ
เดี๋ยวต้องมีคนสละ ร่างกายตัวเองวิ่งขึ้นดอยครับอาจจะเป็นผม เกียร์หนึ่งยาวๆไป เจนุชบอกว่าขึ้นได้ไหมลองดูครับลองดู ย้อนกลับไปไกลมากเลยจุดที่เรากางเต็นท์อ่ะ โอ้ยขึ้นง่ายกว่าลงนะ ทำเล่นไป ยากตรงไหน เนี่ย แรงนะ อันนี้ชันแล้วชันแล้วชันแล้ว ชันแล้ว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  เฮ้ย ได้อยู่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 ยัง
ยังพี่ยัง
อันนี้ยังชิวๆ
ใครอย่ามาจี้ตูดนะเว้ย
ที่ตู้ก็ให้เขารับไปด้วยดิ เดี๋ยวขออนุญาตเดินทางกันก่อนได้อยู่แหละเรื่อยๆเรื่อยๆ ไปพี่เพ้งบ้านหลวงนี่พี่เพ้งดูสวยนะ ก็ถ่ายรูปไหมเนี่ย โอ้โห ลงเบาๆลูกโอ้ไปขอบโลกยังได้เนี่ย อันนี้ก็ชันอยู่นะ
ดูรถดูรถ
ชันโทษอ่ะดู ไปครับไปครับ ฮัลโหลฮัลโหล
ตรงไป
นี่บ้านหลวงไปบ้านน้องน้ำฝนคนอ่างขางอ่ะ เนี่ยไปชัยปราการเชียงดาวก็ไปได้เดี๋ยวขากลับวิ่งสนี้เลย วันนั้นก็ผ่านอยู่พี่พิงจำได้ป่ะที่ว่ามาเก็บบ๊วยเก็บอะไรอ่ะ อาจจะได้ผ่านบ้านน้องน้ำฝนก็ได้นะ เดี๋ยวรอดูก่อน ไปเก็บอะไรมาครับคุณนะ อ๋อ จะทันได้เก็บอยู่เนาะ ไปฉีดยามั้ง
ไม่ได้กิน ยอดตัวน้อย
อ๋อยอดเท่าน้อยเนาะอ๋อนี่คุณลุงก็เป็นไทยใหญ่เนาะ เออเอาทีนี้แนะนำค่ะ ไปละชื่นใจแล้วเนี่ยได้พูดคำไทยใหญ่แล้ว อันนี้เราเข้ามาบ้านหลวงนะ เส้นทางนี้ก็มีคนวิ่งเยอะอยู่นะเนี่ย เดี๋ยวพาไปแวะบ้านน้องน้ำฝนหน่อย น่าจะผ่านนะ โอ้สวยมากเลยอ่ะ
ว้ายเหวเหวข้างล่างน่ากลัว
วิวงามวิวงาม ต้องดูทางด้วยนะ
พี่นุชจะหล่นปะเนี่ย
รุดหล่นเปล่ายกล้อนะอันนี้หมู่บ้านบนดอยจริงๆอ่ะ
เฮ้ยรถไฟเลอร์
โอ้อาเชียน
อย่ามาไล่
โอ้
อย่ามาไล่นะจะไปไม่
อย่ามาไล่นะ
โห
รถก็ยังกระเดินอยู่
พ้นเลย
ตายห่า ทั้งเยอรมันเชฟเฟิร์ดทั้ง <laughs> เออเลย
รถไฟเลอร์เลยเนาะ ไปไปไปถ้าไล่เรานี่ไปไม่พ้นเลย
ลุงเอาไว้เฝ้าสวนแน่เลยอ่ะ
โอ้ย อันนี้หนักหน่วงกว่าทางลงอ่างขางอ่ะ โอ้ขึ้นแล้วเว้ยขึ้นแล้วเว้ย โอ้ยมีโฮมสเตย์นะครับทุกคน โอ้ย เราคงไม่ลงนะมีทางเดียวนะ โอ้หมู่บ้านใหญ่นะนุชดูดิ โอ้นี่เอาไปเก็บหิมะวิ่งดูเนี่ยเต็มเลยเนี่ย
โอ้
ส่งขายนะ
ไปหาเขาก่อนไปหาเขา
เนี่ยบัวหิมะทั้งนั้นเลย
เออนี่หมู่บ้านคนอู้คลาสสิกโอ้ย ขายถุงเท่าไหร่ครับ
แล้วแต่เบอร์แล้วแต่ไซส์ค่ะ
แล้วแต่มอเตอร์ไซค์เนอะอันนี้มีคนมารับเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับโรงเรียนนี่ไปไกลไหมครับ
ไม่ไกลค่ะไปตรงเลยมันจะมีป้ายบอกอยู่อ่ะ
มีบ้านไปโรงเรียนเนาะ
แล้วก็ เลี้ยวขวา
ขอบคุณครับ
ค่ะ
โอ้โหนี่ วันนี้ไม่ได้ขุดวัวหิมะว่าจะสมหวังไหมเนี่ยเขาขุดมากันหมดแล้วจะเจอไหมเนี่ย <laughs> นี่บ้านคนไทยใหญ่อู้พี่ฟิงหยิบไปเลยเร็วเร็วพวงหนึ่งเร็วเร็วเร็วเขาไม่เห็น
ไม่เอาไม่เอา
<laughs> ไม่เอาเอามาไม่เอาหน้ากล้องนะครับหลังกล้องนี่เขา ทำอะไรนะหนังหมูเหรอ หมู่บ้านใหญ่เนี่ยนั่งผิงแดดช่วงตอนเที่ยงอ่ะ ผักกาดที่เราทำผักกาด คล้ายๆจีนก็ด้วยนะจีนไทยใหญ่คนเมืองก็มี เนี่ยพี่พิงดูบ้านนี้ จำบ้านพี่น้อง เนี่ยนะ คล้ายๆกันเลยอ่ะอุ้ยหอมว่ะใครทำอะไรวะ หอมหอมหอม
น่าจะก๋วยเตี๋ยว
ได้มีร้านกาแฟด้วยนุชเอ้ยร้านนี้ใครมาพี่ฟิง
นี่ร้านนี้เรามากินร้านนี้
อ๋อแล้วก็มาเจอน้ำฝนเลี้ยวขวาเอ้ยวันนั้นน้ำฝนเลี้ยวขวาหรือว่ายังไงวะ วันนั้น จำบ้านพี่น้ำฝนได้ไหม ดูสวยว่ะ
โรงเรียน
เจอแล้วเจอเรียนแล้วเดี๋ยวได้ถามน้องก่อน ตรงน้าไปหาเสียงนะ <laughs> ไปเถอะไป หน้าโรงเรียนนะโรงเรียน อันนี้โรงเรียนนะภาษาจีนเนี่ย นี่แบบน้องน้ำฝนเดี๋ยวพี่ฟิงค์เนี่ยน้องน้ำฝนเนี่ยใช่เปล่า นี่หรือนู่นวะ
เขาล้าง
อ๋อโอ้ร้านไอ้นี่ เนี่ยร้านนะไอ้รักชูพี่ฟิงค์ดู โหนี่ก่อน ที่กัน ไปเก็บที่ไหนมาครับเนี่ย อ๋อบนดอยนะต้องไปบนดอยนะ
บนดอย
ร้านน้ำฝนนี่ร้านไกลไหมครับ ร้านน้ำฝน
น้องน้ำฝนนะคะรู้จัก
น้ำฝนโอ้ไกลเนี่ย อันนี้จะบอกว่าโบหิมะนะใส่ถุงปุ๋ยเดี๋ยวโอ้จริงว่ะ เดี๋ยวโสดเดี๋ยวไม่โสดช่างความเดี๋ยวน้ำฝนพี่พิงค์ ไหนวะร้านไหนวะ นี่เปล่า
แถวนี้แหละ
เลยแล้วมั้งถ้าจำไม่ได้ก็แสดงว่าพลาดละ
ไม่รู้อะ หรือไม่ก็ร้านเมื่อกี้อะ
ร้านเมื่อกี้ ร้านเมื่อกี้แหละ เฮ้ยร้านนี้
เฮ้ยนี่เปล่า
ปิดแล้ว
เออข้างล่าง
โอ้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโทษที หลง
โอ้ย
ร้านน้ำฝนนี่ร้านไหนครับน้ำฝน อ๋ออีกไกลใช่ไหมครับอ๋อ
อ๋อเหรออ๋อไม่ใช่ตรงนี้
เราฟ้ากันไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะไปทางนี้แล้วครับ <laughs> เราเปลี่ยนใจแล้วจะไปบ้านสะใภ้ยูนานเดี๋ยวเขาจะพาเราไปเก็บบัวหิมะแบบที่เราเห็นนะครับ ลองดูครับว่าเราจะสมดังใจบอกหรือเปล่าเดี๋ยวว่าเจนุชจะไปซ้อนท้ายคันนู้นนะครับคันนี้ไม่แรง ครับ อ๋อซ้อนคันนี้เนาะ ได้เดี๋ยวดูแต่ก่อนใช้ได้ปะครับ โอเคใช้ได้ครับ ได้ครับเบรกหน้าใช้ไม่ได้อย่างเดียวครับอย่างอื่นใช้ได้หมด <laughs> ไปพี่พิกเราจะไปลุยครับบ๊ายบายโชคดี